สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live นะคะ วันนี้ในขณะที่เรื่องราวการเมืองของเรานั้นกำลังเข้มข้นเลยนะคะ ไม่ทราบว่าผู้ที่ได้เสียงข้างมากนั้นจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ เพราะว่าตอนนี้ก็มีการร้องเรียนแก่กกต.มากมายหลายคดีเลย อย่างไรก็ตามก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังคงติดตามข่าวสารการเมืองอยู่ในทุกๆวันค่ะ และหากย้อนกลับไปถ้ามองการเมืองไทยนะคะ จริงๆแล้วเราอยู่บนพื้นฐานการขัดแย้ง การประท้วง การรัฐประหารเนี่ยเรื่อยมาจน เอ่อ ถึงปัจจุบันเองก็ยังคงเป็นรัฐบาลที่เกิดมาจาก เอ่อ ผู้ที่กระทำการรัฐประหารอยู่นะคะ ในขณะที่การเมืองกำลังทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย จริงๆแล้วมันเกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นมากมายนะคะ ทั้งสองฝ่ายเลยทีเดียว และหากพูดถึงการสูญเสียที่หลายๆคนในประเทศไทยค่อนข้างตกใจแล้วก็ค่อนข้างช็อก เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ลอบยิงกลางวงสัมภาษณ์นะคะ แล้วผู้ถูกยิงก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา วันนี้ฝนจะนำเรื่องราวประวัติของเสแดงค่ะ ที่ เอ่อ ท่านเคยเป็นถึงทหารชั้นแนวหน้าของประเทศไทยก้าวสู่วงการทางด้านการขับเคลื่อนประชาธิปไตย และสุดท้ายชีวิตท่านก็ถูกลอบสังหารเสียชีวิตกลางวงผู้ชุมนุมนั่นเองค่ะ เรื่องราวเรื่องนี้นะคะถูกเรียบเรียงโดยกระปุก ดอทคอม นะคะ อย่างไรก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วย หากย้อนกลับไปวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ณ วันนั้นได้เกิดเหตุการณ์ลอบสังหารพลตรีขัตติยะสวัสดิ์ผลนะคะ โดยอาวุธที่ใช้สังหารท่านก็คือสไนเปอร์แรงสูง ขณะที่เสแดงนั้นกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนต่างประเทศบริเวณศาลาแดง ภายหลังปฏิบัติการกระชับพื้นที่ของรัฐบาล จากนั้นนะคะพลตรีขัตติยะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหัวเฉียว ก่อนจะเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลวชิระพยาบาลตามลำดับ อย่างไรก็ตามค่ะพลตรีขัตติยะนั้นก็เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เสแดงหรือพลตรีขัตติยะสวัสดิผลนั้นมีลักษณะท่าทางแบบชาวบ้านเรียกกันว่าท่านเป็นคน hardcore ค่ะ ทั้งด้านบุคลิกการกระทำคำพูดออกจะโฉงฉางเสียงดัง จนโดนใจใครหลายๆคนและแน่นอนว่าท่านเลือกยืนอยู่ข้างคนเสื้อแดงในขณะนั้น แล้วก็มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะคะ ขณะที่ใครหลายๆคนเองก็อาจจะไม่ได้ชอบหน้าเสแดงสักเท่าไหร่ อย่างว่าล่ะค่ะว่าเหรียญนั้นมักมีสองด้านเสมอ แต่เมื่อคืนวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเสแดงถูกมือดีลอบยิงที่ศีรษะนะคะ ด้วยปืนสไนเปอร์แรงสูง ขณะที่ท่านนั้นกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ จนการ์ดนั้นต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล ขณะที่แพทย์ที่ออกมาแถลงการในขณะนั้นก็บอกอาการว่า เสแดงมีอาการสาหัสเสี่ยงเสียชีวิตสูงมาก เพราะกระสุนได้เข้าไปทำลายเนื้อเยื่อสมอง สามารถอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจเพียงเท่านั้นเอง แต่กว่าที่เสแดงนั้นจะก้าวเข้าสู่วงการที่จะเป็นอีกหนึ่งท่านที่เรียกร้องขับเคลื่อนทางการเมืองด้านประชาธิปไตยนะคะ ท่านก็ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากมาย เดี๋ยววันนี้ สิบ นาทีคดีดังจะมาย้อนเส้นทางชีวิตของเสแดงกันค่ะ ด้านประวัติชีวิตส่วนตัวของเสแดงนะคะ สำหรับเสแดงหรือพลตรีขัตติยะสวัสดิผลนั้นท่านเป็นชาวอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เกิดเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ท่านอายุ ห้าสิบเก้า ปี เสแดงนั้นเป็นลูกชายคนสุดท้ายนะคะ ของร้อยเอกสนิทสวัสดิผง และนางสะอิ่งสวัสดิผล โดยเสแดงนั้นมีพี่สาวอีกสามคน ส่วนชีวิตด้านสมรส เสแดงแต่งงานกับคุณจันทราสวัสดิผล แต่ก็ได้เสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งนะคะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยทั้งคู่นั้นมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนก็คือคุณเดีย หรือนางสาวขัตติยาสวัสดิผล ซึ่งก็มีเอ่อได้เข้าไปทำงานทางแวดวงทางการเมืองด้วยเช่นกันในปัจจุบันนี้นะคะ ประวัติด้านการศึกษาของเสแดงนั้น เสแดงเริ่มเข้าเรียนที่โรงเรียนโพธาราม ก่อนจะไปจบมัธยมศึกษาที่โรงเรียนศรีวิกร และเข้าศึกษาวิชาด้านการทหารจนจบโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบเอ็ด โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ ยี่สิบสอง และโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ หกสิบสาม เมื่อเรียนจบค่ะ ทางด้านการทหาร เสแดงก็ได้เข้าศึกษาความรู้ต่อด้านปริญญาอีกหลายสาขา จนคว้าปริญญาตรีคณะครุศาสตร์บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คว้าปริญญาโทคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม จากสถาบันนิด้าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับปริญญาตรีนะคะ นิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยศรีปทุมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อปีพศสองพันห ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และสุดท้าย ท่านได้จบปริญญาเอกสาขาบริหารรัฐกิจนะคะที่ประเทศฟิลิปปินส์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นอกจากนี้เสแดงยังเคยเข้าอบรมหลักสูตรต่างๆก็คือหลักสูตรสงครามนอกแบบ หลักสูตรข่าวลับหลักสูตรคอมพิวเตอร์และหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะเรียกได้ว่าท่านเก่งหลายด้านเลยทีเดียว ประวัติด้านการรับราชการของเสแดงนั้นเสแดงเข้ารับราชการครั้งแรกนะคะที่กองพันทหารราบที่สี่ค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีในยศร้อยตรีและก็ได้ทำงานเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก่อนจะได้เลื่อนยศเป็นพันเอกพิเศษเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จากนั้นค่ะเสแดงก็ได้มาเป็นทหารติดตามของพลเอกอาทิตย์กำลังเอกนะคะซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลของพลเอกชวลิตยงใจยุทธและก็ได้มาเป็นทหารคนสนิทนะคะของคุณไตรรงค์สุวรรณคีรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในสมัยรัฐบาลของคุณชวนหลีกภัยและก็ได้เลื่อนยศเป็นพลตรีเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และก็ได้เป็นผู้ชำนาญการด้านกองบัญชาการทหารสูงสุดและกลายเป็นผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกในปีถัดมาก่อนที่เสแดงจะได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายทหารพิเศษประจำกองพันทหารม้าที่สามรักษาพระองค์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นเอง บทบาททางด้านการเมืองของเสแดงนะคะแม้เสแดงจะรับราชการมานานและติดตามบุคคลทางการเมืองมาหลายหลายท่านนะคะแต่เหตุการณ์ที่ทำให้เสแดงนั้นเริ่มเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป มากขึ้นนั่นก็คือคดีความรื้อบาเบียของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ค่ะเมื่อเสแดงนั้นได้กล่าวหาว่าพลตำรวจเอกสรรสุรตานนท์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นได้ใช้อำนาจโดยมิชอบและทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างการทำสำนวนคดีรื้อถอนบาเบียเพื่อช่วยเหลือนายชูวิทย์ทำให้พลตำรวจเอกสรรนั้นต้องออกมาฟ้องเรียกค่าเสียหายจนเป็นเรื่องเป็นราวอยู่พักหนึ่งเลยทีเดียว จากนั้นค่ะชื่อของเสแดงก็เป็นโจษจันอีกครั้งหนึ่งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยเสแดงได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายการฆ่าตัดตอนในการทำสงครามกวาดล้างยาเสพติดของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะ โดยท่านทักษิณนั้นตอนนั้นก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อน เพราะเห็นว่านโยบายดังกล่าวนั้นทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมที่รุนแรงยิ่งขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเอง ต่อมาในการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรค่ะ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้น เสแดงก็ได้ปรากฏตัวในที่ชุมนุม โดยบอกว่ามาสังเกตการณ์ แต่แล้วไม่นานนักเสแดงก็ได้โต้ตอบกับกลุ่มพันธมิตร ที่หยิบยกประเด็นเรื่องปราสาทเขาพระวิหารมาพัวพันกับทางการเมือง และโจมตี พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะคะ ผู้บัญชาการทหารบก จากกรณีนี้นะคะ เสแดงได้ออกมา ปกป้องกองทัพ ทั้งเรื่องประเด็นทุจริตรถเกาะยูเคนแปดล้อ และก็เรื่องท่าทีของพลเอกอนุพงศ์ต่อกรณีเขาพระวิหาร ซึ่งครั้งนั้นเสแดงได้ถูกกรรมการสอบวินัย หลังวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ก็ เอ่อ มีการติติงเรื่องราวของการวิพากษ์วิจารณ์เท่านั้น แต่ว่าก็ไม่ได้มีบทลงโทษกับเสแดงแต่เพียงอย่างไรค่ะ แต่แล้วเสแดงก็ยังวิพากษ์วิจารณ์พลเอกอนุพงศ์อีกครั้งทั้งกรณีที่ไม่นำกำลังออกมาช่วยเหลือรัฐบาลตามคำสั่งของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์กรณีพันธมิตรที่ไปยึดสนามบิน รวมทั้งการนำผู้นำเหล่าทัพออกมา เอ่อออกรายการเรื่องเด่นเย็นนี้นะคะ เพื่อขอให้นายสมชายลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ แล้วก็ มีอีกหลายครั้งเลยที่เสแดงนั้นถูกสั่งพักราชการ แต่เสแดงกลับไม่ยอมรับโดยอ้างว่ากองทัพไม่มีอำนาจสั่งพักราชการทหารระดับนายพล ตั้งแต่นั้นมาเสแดงก็ยืนเป็นปฏิปักษ์นะคะกับพลเอกอนุพลมาโดยตลอด และก็หันไปเข้าร่วมการชุมนุมของกลุ่มนปช.หรือกลุ่มคนเสื้อแดง พร้อมกับคำพูดติดปากที่ว่าแต๋วแตกกลัวตาย ทำให้กองทัพนั้นออกมาวิจารณ์ว่าการกระทำของเสแดงไม่เหมาะสม จนหน่วยงานทหารหลายหน่วยได้ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของกองทัพนั่นเองคือหนึ่งเลย ท่านก็คือหนึ่งคนในกองทัพที่รู้ตื้นลึกหนาบางอยู่ใกล้ชิดนักการเมืองมาหลายคนท่านก็รับรู้เรื่องราวอันไม่ชอบมาพากลอะไรที่ไม่ถูกต้องท่านก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่อยมาทั้งนี้นะคะเสแดงได้เคยออกมาพูดเป็นในถึงเหตุการณ์ระเบิดป่วนเมืองหลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเหตุระเบิดที่ระเบิดใส่กลุ่มพันธมิตรหรือสถานที่ราชการต่างๆชวนให้คนนั้นเกิดความสงสัยถึงผู้บงการก่อเหตุจนกระทั่งต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจนะคะ บ้านพักของเสแดงแล้วก็ไปพบอาวุธปืนอาวุธสงครามรวมทั้งได้เข้าบุกบ้านพักของเคทองหรือนายพรวัฒน์ทองสมบูรณ์คนสนิทของเสแดงพร้อมยึดอาวุธปืนอาวุธระเบิดเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ขณะที่อีกด้านหนึ่งเสแดงก็ได้มีปัญหาขัดแย้งกับนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปชกรณีตั้งกองทัพประชาชนโดยไม่ได้มีการประสานการทำงานกับกลุ่มคนเสื้อแดงพร้อมกับประกาศไม่เกี่ยวข้องกับเสแดงแต่เสแดงก็ได้ออกมาตอบโต้ว่าไม่ได้ต้องการแย่งตำแหน่งแกนนำแต่จะเข้ามาควบคุมกำลังกองทัพประชาชนเท่านั้นก็คือมันก็มีการเหตุขัดแย้งกันเองนะคะระหว่างแกนนำกับเสแดงที่เป็นผู้ชุมนุมในขณะนั้นแล้วตามจากหลายๆสื่อก็ว่ากันว่าเสแดงเองก็มีการ พูดถึงเอ่อความลับหรือ แนวทางการปฏิบัติในเอ่อ การจัดตั้งการชุมนุมในขณะนั้นก็คืออาจจะมีความลับรั่วไหลออกมาอย่างไรก็ตามค่ะความขัดแย้งของแกนนำเสื้อแดงและเสแดงเริ่มเด่นชัดขึ้นเมื่อครั้งที่แกนนำนปชมีมติให้กาดเสื้อแดงนั้นรื้อบังเกอร์บริเวณใกล้กับโรงพยาบาลจุฬาเพื่อเปิดทางให้เข้าออกได้แต่เสแดงกลับเข้ามาต่อต้านการรื้อบังเกอร์นั้นเพราะกลัวว่าจะเป็นช่องทางให้รัฐบาลเข้ามาสลายการชุมนุมถึงขนาดกระทบกระทั่งผลักอกกับหัวหน้ากาดนปช จากนั้นไม่นานเสแดงก็มีความเห็นขัดกับแกนนำนปชอีกครั้งเมื่อเห็น เอ่อว่าโรดแมปปลองดองของรัฐบาลที่เสนอมานั้นเพื่อขอให้เสื้อแดงนั้นยุติการชุมนุมเนื่องจากต้องการให้รัฐบาลนั้นยุบสภาเท่านั้นพร้อมปูดข่าวว่าท่านทักษิณชินวัตรเองได้โทรศัพท์มาสั่งการให้ปลดแกนนำเสื้อแดงรุ่นเก่าที่ไปประนีประนอมหรือฮั้วกับรัฐบาลและก็นำมาตั้งแกนนำเสื้อแดงชุดที่สองที่มีลักษณะฮาร์ดคอร์มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นนายอริสมันพงษ์เรืองรองนายสุพรนายขวัญชัยแล้วก็คุณไพ ไวยพจน์นะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรื่องราวเรื่องนี้บทสัมภาษณ์อันนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ของเสแดงที่ให้สัมภาษณ์อยู่ว่ามันน่าจะมีการจัดตั้ง กลุ่มแกนนำชุดที่สองที่นำโดยคุณอริสมันนะคะถ้าใครอยากไปย้อนฟังก็ไปสามารถรื้อย้อนฟังได้นะคะซึ่ง นี่แหละก็เลยมองว่าอาจจะเป็นมูลเหตุหรือเปล่านะคะในการขัดแย้งในครั้งนั้นอย่าลืมว่าในขณะนั้นบ้านเมืองมีการขัดแย้งกันระหว่างรัฐบาลก็ดีและระหว่างกลุ่มคนเสื้อแดงก็ดีทั้งนี้ทั้งนั้นเอ่ เสแดงนั้นก็เลือกยืนอยู่ฝั่งเสื้อแดงก็จริงแต่ว่าก็มีข่าวว่ามีการขัดแย้งกันภายในวงในกันด้วยนะอย่างที่บอกค่ะว่าอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องจริงที่เกิดขึ้นก็คือในค่ำคืนของวันที่สิบสามพฤษภาคมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นเสแดงในขณะที่ให้สัมภาษณ์กับ สื่อต่างชาติอย่างที่ท่านนั้นไม่กลัวตายเลยเพราะชีวิตที่ผ่านมาท่านก็ผ่านสมรภูมิรบมามากมายแล้ว และชีวิตคนเราก็ต้องตายทุกคนจะรวยจะจนก็หนีความตายไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านก็เคยบอกว่าหากท่านต้องตายก็ขอตายอย่างมีเกียรติและในขณะนั้นเองในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ท่านกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆนะคะ ในขณะที่ท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศนะคะท่านก็ถูกลอบยิงด้วยปืนสไนเปอร์นะคะ เอ่อเข้าบริเวณศีรษะแล้วก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเอ่อโดยที่โรงพยาบาลที่สองที่ท่านไปรักษาก็คือโรงพยาบาลวชิระพยาบาลขณะนั้นนะคะแพทย์ก็ออกมาแถลงการไม่สู้ดีก็คือว่าอาการของเสแดงนั้นสาหัสมากๆเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ทุกเมื่อซึ่งท่านอยู่ได้ด้วยเพียงแค่เครื่องช่วยหายใจเท่านั้นแต่สุดท้ายแล้วนะคะเรื่องราวชีวิตของเสแดงนะคะก็ต้องจบลงเพราะว่าทางคณะแพทย์เองก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของเสแดงได้โดยท่านเสียชีวิตในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะเรื่องราวของเสแดงก็ยังไม่ได้รับการไขข้อกระจ่างว่าฝั่งที่ลอบยิงนั้นเกิดจากกลุ่มคนกลุ่มใดแต่สุดท้ายแล้วชื่อของเสแดงก็กลายเป็นบุคคลหนึ่งที่มีชื่อในหน้าประวัติศาสตร์ไทยในฐานะหนึ่งในผู้เคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีบทบาทสำคัญมากๆอีกหนึ่งคนค่ะนี่ก็คือเรื่องราวประวัติชีวิตของเสแดงนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้หากคุณผู้ฟังท่านใดติดตามรับฟังแล้วชื่นชอบรายการสิบนาทีคดีดังก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับคณะผู้จัดทำรายการด้วยนะคะวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้กลับมารับฟังกันได้ใหม่ใน episode ถัดไปต้องลาคุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ